ครับเพื่อนครับผมไปซื้อบุกเกนมาครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวรองกระแทกนะครับถังน้ำมันนะครับ ก็ผมจะเปลี่ยน ตัวนี้ด้วยครับเป็นตัว คันเร่งนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ ตัวนี้จะเป็นใส่เข้าไปแล้วก็หมุนน็อตนะครับง่ายๆ ทีนี้ประเด็นที่ผมไปหามานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโอลิงนะครับที่น้ำมันมันหยดนะครับ เดี๋ยวผมวิธีการใส่ก็ง่ายมากก็เอาตัวเดิมออกนะครับ ก็รูดออกมาเลย นี่โอลิงตัวเดิมนะครับ แล้วก็นี่คือตัวใหม่ที่ผมได้มานะครับผมเอาใส่ไว้นี่ก่อน เสร็จแล้วผมก็จะ ใส่โอลิงตัวเดิมเข้าไป ใส่แล้วก็ใส่ธรรมดานี่นะครับ ใส่ได้ก็โอเคนะครับ ก็พลิกปลาย ก็ค่อยๆใส่ไปนะครับเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ ครับลงรูอย่างนี้ครับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อต ขันเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะมีน็อตตัวนี้ขันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนนะครับผมจะทำให้ดูนะครับ นี้ตัวเดิมที่ผม ใส่เข้าไปในนี้ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวหาอะไรมาลองก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีรูเข้าไปนะครับแบบนี้ เราต้องเอาน็อตนี้ออกก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็แย่ตัวนี้เข้าไป อ๋อมีสปริงนะครับ เดี๋ยวเพิ่งแย่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวมีสปริงอีกหนึ่งตัว ถ้าเราลืมนี่อาจจะ ซ่อมไม่ผ่านนะครับ คืออะไรมันผมเก็บเอาไว้ในนี้ สปริงหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มันจะงอติดกับตัวนี้ไว้นะครับ โอเคแล้วก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวผ้าเช็ดตรงนี้ออกก่อนหน่อย อันนี้คือน้ำมันหยดออกจากวาล์วนะครับเราก็ไปซื้อ ตัวนี้มา นี่ให้มันสกปรกนะครับเราก็เช็ดออกให้สะอาด ก็ใส่เข้าไป ไปอย่างนี้นะ พอมันไปตำแบบนี้นะครับเราก็หันหันขึ้นอย่างนี้ครับเอาน็อตที่เราถอดออกมาตัวน็อตตัวนี้มันจะล็อกตัวนี้ไว้นะครับ มันจะล็อกไว้ นี่ครับ ครับเพื่อนครับก็จะมีน็อตแบบนี้นะครับเราใช้ประแจเบอร์สิบนะครับขันไว้ มันจะดึงไม่ออกแบบนี้นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ครับโปรแกรมตัวเดิมตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับ ขาดนะครับ เราต้องค่อยๆทำนะครับนี่มันขาดออกแล้วครับนี้เราก็ต้องแซะโปรแกรมตัวเดิมออกด้วยนะครับ ครับครับนี่ก็คือวาล์วนะครับ มันจะอยู่ บริเวณหม้อกรองนะครับ เป็นวาล์วสี่ตัวนะครับเราก็ จะโปรแกรมใส่เข้าไปแล้วก็ปิดฝานะครับโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป ตามรอยมันเลยนะครับ มันมีตรงนี้นะครับ เอาอันนี้ออกก่อนนะครับ ครับเป็นครับจะมี น็อตเบอร์สิบสองอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เวลาเราสตาร์ทเราต้องดึงวาล์วอย่างนี้นะครับ ทีนี้เป็นสปริงนะครับ สปริงเกาะไว้ตรงนี้นะครับ เราใช้น็อตเบอร์สิบสองยึดตัวเกาะไว้นะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ พอขันแน่นเราก็ลองดีดดูนะครับอย่างนี้ครับ โอเคครับทีนี้เราก็ใส่หม้อกรองเข้าไปนะครับ หม้อกรองนี้เราก็ถอดออกมา นะครับเราก็ถอดหม้อกรองตัวนี้ออกมาก่อนเราถึงจะ ถอดวาล์วตัวนี้ออกมาได้นะครับ ผมใส่เข้าไป อยู่ลักษณะนี้ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะ อยู่ลักษณะนี้ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปครับผม สำหรับตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็ขันเข้าไป ขันเข้าไปให้แน่นสองตัวเลยนะครับ ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยน ตัวนี้เป็นกันสะเทือนนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้กันสะเทือนตรงนี้นะครับสองตัว แต่ถ้าเราถอดกันสะเทือนออกเราก็ต้อง เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ จะอยู่ข้างในนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาใส่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปใส่เจ้าตัวจับ ตัวนี้นะครับนี่ได้นะครับ มาดูกันเลยครับ ครับเพื่อนครับผมให้มันออกง่ายยิ่งขึ้นครับผมจะฉีดโซเล็กเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคันเร่งนะครับ ครับตัวเดิมจะเป็นน็อตอย่างนี้นะครับ นี่มันงอแล้วนะครับมันแตกเสียหายเยอะแล้วครับก็ เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่า ส่วนตัวใหม่ที่ผมซื้อมาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นหัวสวมเข้าไปเลยนะครับ ครับแล้วก็จะใส่เข้าไป ตัวนี้จะเป็นสายสลิงนะครับเข้าไปในเบ้านี้นะครับ นี่ครับเข้าในร่องนี้นี่ผมจะใช้เชือกนะครับ มามัดไว้ตรงนี้นะครับ ครับเพื่อนครับนี่ผมก็จะล็อกไว้นี้นะครับ ถ้าเกิดมันตึงไปนะครับ เราก็หย่อนกระเถิบมาก่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่กระเถิบถอยหลังมาได้นะครับ แล้วก็ขันน็อตตัวนี้เป็นน็อตนี้นะครับ น็อตนี้เราก็หมุนหมุนไปให้แน่นนะครับ อ่าเราก็ให้เช่นเชือกนี้ครับมาพันไว้กับเจ้าน็อตตัวนี้นะครับ จากนั้นเราเร่งเราก็แขนนี้แขนนี้ไปนะครับผม ครับผมนี่ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ในการซ่อม เจ้าคูโบต้านะครับ อันนี้ผมซื้อมา แปดพันนะครับแปดแรงนะครับ ก็นำมาฝากนะครับ น้ำมันซึมแล้วก็เปลี่ยนวาล์วนะครับ เปลี่ยนลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโปรเกนนะครับ คลิปดีๆครับนำมาฝากคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วแล้วครับ สวัสดีครับ